มามาให้เจ๊มาตักให้ เจ๊เจ๊รักมายืนตรงนี้
ติดแล้วอย่างนี้ก็ติด อ่าพี่รอ
ครับผมก็ก่อนหน้าเข้างานนะครับกลุ่มของอีรักนะครับ ร่วมทำบุญเข้าโรงเจนะครับ หนึ่งพัน บาทอิว หนึ่งพัน บาทนะครับก็ขออนุโมทนาบุญอาอีทุกท่านด้วยนะครับว่าอาอีทุกท่าน
ใจเย็นๆ
ตอนแรก ตอนแรกบอกเดี๋ยวดูโอกาสดีๆแต่อาอีก็มานะครับผมประทับใจมากเลย อีครับนิดนึงเสียง
เดี๋ยวร่วมร่วม เออเดี๋ยวอาอาแจ้ยังไม่ทำใช่ไหมเดี๋ยวอาแจ้ก็บอก เก้าเก้าเก้าเว้ย
นี่ที่เห็นนี่คือแฟนคลับอีนานะแฟนคลับพระเอกนะ ตรงนะครับปลาร้านะครับ